สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังติดตามเจ้าสวัสดีครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ครับ เราจะมาเล่นกับเขาประจำครับวันนี้ผานหก ฐานพรวนครับ กับต่อยาง ว่าจะเข้าลึกไหม คู่กับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับ โอ้ เนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย จะเข้าลึกแล้วก็ไถได้สวยมากเลยนะ สำหรับรถใหญ่ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ อันนี้ประมาณ สิบกว่าไร่ ไถคู่ครับแป๊บเดียว แบ่งกันคนละห้าไร่ครับ ใช้เวลาไม่นานนะ เป็นช่วงกอบโกยครับ อันนี้ไร่ละสามร้อยบาทครับ ถือว่าถือว่าถูกนะ สำหรับรถเล็กก็โซนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสอง ร้อยแปดสิบบาทครับรถใหญ่ก็สามร้อยแต่ รถใหญ่จะเสร็จเร็วแล้วก็ไถได้ลึกกว่า ก็มีข้อเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆครับ บางคนก็ชอบถูก แต่ว่า มันอยู่ที่คนไถด้วยปรับได้ลึก ได้ไม่ลึก แต่บางคนประหยัดเชื้อเพลิงก็ เอาเปรียบลูกค้าหน่อยก็ไถแค่บางๆผิวเผินประมาณนี้ครับแต่เจ้านี้ไม่ต้อง <laughs> เจ้านี้เขาจัดหนักจัดเต็มครับ สำหรับเจ้า เก้าแปดศูนย์แปดครับ ไม่แกะกล่องแต่หางไม่ใช่ของเขานะ หางน่าจะเป็นของฟอร์ดครับ เพราะว่าเจ้านี้ซื้อแยก ซื้อแต่ตัวรถมาครับหาซื้ออุปกรณ์ได้แต่ผานหน้ามานะ ผานหลังไม่เอา แพงหรือเปล่าไม่รู้ซื้อมือสองใส่เลย ก็ใช้ได้เหมือนกัน มาปรับแต่งครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ไถแบบโอ้ ขนาดล้อยัง ยังลงมวยประมาณยี่สิบเซนแล้วอ่ะ ใครที่จะออกรถไถมาช่วงนี้ ช่วงกอบโกยครับ ไถสวนแต่ไถนาจบแล้วครับ ไถนาหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็ฟอร์ดครับคู่กัน เดี๋ยวเราถ่ายทำเจ้า เก้าแปดศูนย์แปดก่อนเดี๋ยวไปดูเจ้าฟอร์ดครับ แบ่งกันคนละล็อกครับ โอ้ น่าจะเจอหินครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนตรงนี้โล่งเลยครับไม่มี ต้นไม้สักต้น โชคดีฝนตกมา แต่ก็ยังทำงานได้ครับ เราอยู่บนภูเขา เขาสูงเหมือนกัน อยู่ติดกับ ชายแดนกัมพูชาครับ ใครจะมาเที่ยวชายแดนกัมพูชาก็ มาได้ครับมีบ่อนคาสิโนด้วย อู้ อ้าวมีตอยางด้วยอุ้ย มันโหดแท้ ตอยางผุๆครับ อู้ กระจายกระจาย ถ้าออกมารับจ้างอย่างเดียวเนี่ย ถ้าออกมาในเงินผ่อน ไม่ต้องคิดเลยครับ ออกมาก็ต้องมี ธุรกิจของตัวเองด้วย ทำไร่ทำสวนอันนี้น่าจะประมาณ สองสามร้อย ไร่ เช่าเขาด้วย แล้วก็เป็นของตัวเองด้วยครับแล้วก็รับจ้างด้วยยังไงก็รอด เร็วแรง เร็วแรงทะลุนรก อ่ะมาคู่กันแล้วครับ มาช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆครับ เดี๋ยวจะให้ไล่กันเลยครับ วันนี้มาเนิบๆนะ เจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับ <laughs> ฐานหกเหมือนกัน โอ้ อันนี้เหยียบเต็มที่เลยครับเชื้อเพลิงไม่ต้องคำนึงถึง เพราะว่าเต็มถังมาแล้ว เอาแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ให้ดูแบบ อลังการเลยนะซูมแบบอลังการเลยครับ